ผมปลวัชร วรรณจงคำพัฒนาการอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นนะครับสำหรับโครงการ พัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลนะครับเป็นโครงการสำคัญที่ทางรัฐบาลดำเนินการเพื่อที่จะฟื้นฟูเยียวยาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจในช่วงของวิกฤตโรคระบาดโควิดซึ่งทางรัฐบาลเนี่ยได้มอบหมายให้ทางกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ขับเคลื่อนโครงการครับในส่วนของอำเภอแวงใหญ่นะครับเราได้รับการอนุมัติในโครงการในระยะที่1นี้จำนวน50แปลงโดยเป็นแปลง3ไร่เนี่ย49แปลงแล้วก็1ไร่จำนวน1แปลงในส่วนของการที่จะขับเคลื่อนโครงการนี้ให้ประสบความสำเร็จและก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันสิ่งที่ต้องดำเนินการต่อไปก็คือเราต้องสำรวจแปลงที่ดินแต่ละแปลงโดยทางอำเภอแวงใหญ่เราก็มีการฝึกอบรมในส่วนของนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบหรือว่านพต.ของเรานะครับให้สามารถที่จะทำงานช่วยเหลือช่างท้องถิ่นได้โดยลงไปสำรวจพื้นที่ว่าที่ดินเนี่ยอยู่ตรงไหนมีลักษณะแปลงเป็นอย่างไรนะครับหลังจากนั้นพอเราได้สภาพแล้วเนี่ยเราก็เอามาพอตนะครับลงกระดาษเลือกที่จะวางบ่อน้ำใหม่วางตรงไหนนาอยู่ตรงไหนโคกอยู่ตรงไหนคลองไส้ไก่ไปตรงไหนพอได้แปลงได้มาตราส่วนได้อะไรแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมีการทำราคากลางของแต่ละแปลงก็เอามาคำนวณดูว่าในแต่ละแปลงเนี่ยราคากลางอาจจะเป็นอย่างไรพอได้ราคากลางเสร็จนะครับเราก็ทำการขออนุมัติเพื่อที่จะดำเนินการจัดจ้างผู้รับจ้าง ในพื้นที่แปลงนี้เราดำเนินการในส่วนของการสำรวจพื้นที่แล้วนะครับซึ่งเป็นพื้นที่อัตราส่วน1:3นะครับแล้วก็เป็นด้วนปนทรายหลังจากนี้นะครับพอเราได้แผนได้ผังได้อะไรต่างๆมาแล้วระดับต่อไปนะครับก็คือการที่จะต้องปักหมุดขอบบ่อน้ำซึ่งขอบบ่อน้ำเนี่ยการปักหมุดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าหากว่าเราถือแบบออกไปเลยโดยที่เราไม่ได้กำหนดขอบเขตว่าระยะมันจะเท่าไหร่แน่ส่วนโค้งอยู่ตรงไหนประมาณแบบนี้นะครับมันก็จะทำให้เราเสี่ยงต่อการที่จะ วางบ่อน้ำเนี่ยไม่ตรงกับแบบ ครับอันนี้เป็นบ่อที่2นะครับบ่อที่2ซึ่งบ่อที่2เนี้ยของแปลงนี้เนี่ยก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ทีนี้ ตัวนี้เราจะใช้การวัดจากเส้นขอบ เราจะไม่วัดเหมือนกับที่เราวัด บ่อที่1นะครับซึ่งเราสามารถใช้แบบไหนก็ได้ในการวัดนะครับ ก่อนที่จะลงมือขุดเนี่ยนะครับทางนพต.ของเราก็จะลงไปแปลงอีกครั้งหนึ่งร่วมกับช่างท้องถิ่นเนี่ยนะครับไปปักหมุดขอบบ่อของแต่ละบ่อว่าหมุดบ่อน้ำหนองน้ำที่เรากำหนดเนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนเอาจริงๆทีเนี้ยก็คือในพื้นที่จริงๆคือตรงไหนพอวางหมุดเสร็จแล้วนะครับกระบวนการต่อไปก็คือจะต้องเป็นกระบวนการในการขุดนะครับ ในส่วนของปัญหาอันดับแรกเลยนะครับสิ่งที่เราพบก็คือเรื่องของแบบมาตรฐานของกรมการพัฒนาชุมชน ซึ่งแบบมาตรฐานกรมการพัฒนาชุมชนก็ต้องขอเรียนว่าเป็นการออกแบบเป็นกลางๆมาซึ่งพอมาถึงพื้นที่จริงเนี่ยเราจะต้องมีการปรับปรุงเพิ่มเติมแบบแปลนเพื่อที่ให้แบบแปลนเนี่ยสามารถที่จะลงในแปลงตรงนั้นได้แต่ส่วนที่เกิดความไม่เข้าใจก็คือพอแบบแปลนมาถึงพื้นที่เราก็จะเอ๊ะทำไมคลองไส้ไก่มันยาวเกินไปคลองไส้ไก่มันทำไมมันกว้างมากและจะทำยังไงนะครับก็จะเกิดปัญหาแบบนี้แต่ถ้าเราไปอ่านข้อกำหนดทั่วไปในแบบแปลนแล้วก็ในส่วนของคำชี้แจงอะไรต่างๆก็จะทำให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยแบบแปลนเนี่ยสามารถที่จะปรับได้เราก็เขียนแบบเพิ่มเติมนะครับเขียนแบบเพิ่มเติมเนี่ยหมายถึงว่าคลองไส้ไก่อาจจะไม่ใช่กว้าง3เมตรตามที่ระบุในแบบแปลนแล้วคลองไส้ไก่อาจจะกว้าง2เมตร2เมตรครึ่งหรือเมตรครึ่งก็ได้จะต้องทำตามบริบทของพื้นที่นั้นเอาพื้นที่บริบทของแปลงนั้นเป็นตัวตั้งนะครับเพราะฉะนั้นอำเภอแวงใหญ่ก็จะได้เขียนแบบเพิ่มเติมเข้ามาใช้นะครับแล้วก็สามารถที่จะให้อำเภออื่นใช้ได้ด้วยนะครับทีนี้นอกจากนั้นนะครับสิ่งที่มันเกิดเป็นปัญหาแล้วเราแก้ไขเนี่ยก็คือ การสำรวจพื้นที่ใช่ไหมครับการสำรวจพื้นที่เนี่ยก็คือเราไปดูก่อนว่าดินแปลงนั้นเป็นดินอะไรสภาพรูปลักษณะของแปลงเป็น1ต่อ1 1ต่อ2 1ต่อ3หรือ2ต่อ3อยู่พิกัดอะไรลงข้อมูลไว้นะครับซึ่งในการสำรวจพื้นที่ตรงนี้เราก็จะมีแบบวย.1 ขึ้นมาหลังจากที่สำรวจแปลงแล้วนะครับในการวางผังในการร่างผังเนี่ยว่าจะเอาหนองไว้ตรงไหนแล้วก็จะเอาโคกไว้ตรงไหนนาไว้ตรงไหนคลองไส้ไก่ไว้ตรงไหนแล้วก็ทำร่างขึ้นมาอีกนะครับร่างในพื้นที่นี่แหละเรียกว่าวย.2วย.2เนี่ยก็คือเป็นการยืนยันผังเพื่อที่จะให้เราทำผังจริงตามนี้ปัญหาที่มันเกิดก็คือพอเรากำหนดแล้ววาดผังแล้วบางทีตอกหมุดแล้วเจ้าของแปลงเปลี่ยนใจเราก็ต้องมารื้อใหม่อีกทั้งระบบเลยนะครับก็จะเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นก็จะมีแบบยืนยันผังแบบวย.2เพื่อที่จะป้องกันในเรื่องของคือไม่ให้เปลี่ยนใจบ่อยๆนะครับแล้วก็ยังจะมีในเรื่องของที่ดินข้างเคียงเวลาเรามาขุดอย่างเงี้ยถามว่ามันกระทบไหมถึงแม้ว่าบางทีเราจะทำตามกฎหมายนะครับมันก็ยังจะกระทบกันอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการก็คือการเซ็นยินยอมของที่ดินข้างเคียงก็จะเป็นแบบวย.3ด้วยอันนี้ก็คือเครื่องไม้เครื่องมือที่เราทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้มันงานมันเดินหน้าไปอย่างราบรื่นนะครับแล้วก็ป้องกันทั้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ save ระยะเวลา save ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นในภายหน้าด้วยครับ
อย่างแรกคือต้องศึกษาแบบแปลนให้เข้าใจซะก่อนนะครับ อย่างแรก ในเมื่อเราเข้าใจแบบแปลนแล้ว เราก็มาคุยกันอีกทีว่า ทำแบบไหนถึงจะ ตรงตามที่เขากำหนด แล้วก็พอใจกับทางเจ้าของแปลงด้วยนะครับนักพัฒนาที่ดินเป็นคนมากำกับดูแล แล้วก็ให้คำแนะนำนะครับว่าควรจะทำไปแบบไหน ถึงจะตรงตามแบบตามแปลนที่เขาได้วางไว้นะครับ จากนั้นเราก็ลงมือทำถ้ามีปัญหาหรือว่ามีอะไรที่ทำให้ไม่สะดวกเราก็มาปรึกษากันพูดคุยกันว่าต้องแก้แบบไหนนะครับ ถึงจะพอใจทั้งสองฝ่ายนะครับ
ตรงนี้นะครับเป็นขั้นตอนการตรวจสอบงานนะครับว่าเขาทำงาน ได้ปริมาณงานขนาดไหนโดยการใช้เครื่องมือ กล้อง Total Station นะครับ ซึ่งกล้อง Total Station เนี่ยมันสามารถที่จะวัดทั้งระดับวัดทั้งความยาววัดทั้งพื้นที่ได้เลยก็คือเราส่องไปที่เป้าเนี่ยนะครับมันก็จะอ่านค่าพิกัดให้เราพอเรารู้ข้อมูลแล้วว่าเป็นแบบนี้แบบนี้ในส่วนของการตรวจรับมันก็จะง่ายขึ้นว่าตรงไหนมันได้ไม่ได้ซึ่งตัวขั้นตอนที่เราทำอยู่ขณะนี้ก็เป็นขั้นตอนการตรวจรับได้เลยถ้ากรรมการตรวจรับมาครบช่างมาครบผู้รับเหมามาเจ้าของแปลงมาถ้าครบกระบวนการนี้ก็คือเป็นการตรวจรับเลยแต่ว่าถ้ายังไม่ครบกระบวนการเราก็สำรวจไปก่อนถ้าเกิดว่าเราสำรวจไปแล้วปรากฏว่ายังมีความแคลงใจของอาจจะเป็นของผู้รับเหมาอยู่ว่าเอ้ยมันยังไม่ใช่นะอะไรประมาณนี้ในส่วนของขั้นตอนการตรวจรับเราค่อยมารีอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้ความแน่นอนของข้อมูลมันออกมาในส่วนของการใช้อุปกรณ์นะครับ ในเรื่องอุปกรณ์เนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยผมจบทางช่างสำรวจมานะครับแล้วก็มีประสบการณ์ในงานด้านช่างสำรวจในส่วนของอุปกรณ์การสำรวจเนี่ยนะครับผมมีอุปกรณ์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกล้อง total กล้อง EDM กล้องวัดมุมกล้องระดับนะครับซึ่งมันก็เป็นโอกาสที่ดีที่พอมีโครงการนี้เราก็หวังว่าที่จะทำให้มันผิดพลาดน้อยที่สุดการผิดพลาดน้อยที่สุดก็คือถ้าเราทำตามแบบอุปกรณ์เหล่านี้ที่เรามีเนี่ยนะครับสามารถที่จะมาใช้วัดระดับวัดอะไรหลังจากที่ขุดก่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะรู้เลยว่าขุดดินได้กี่คิวเมื่อคำนวณออกมาแล้วก็จะไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเราจ่ายเงินแล้วก็จ่ายตามปริมาณที่มันใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดคนที่เขาได้รับเงินไปเขาก็ได้รับเงินตามที่เขาทำงานจริงๆนะครับไม่ใช่เป็นการค่าประมาณนะครับ ส่วนนพตนะครับในฐานะที่ผมเป็นคณะเป็นประธานในการสอบสัมภาษณ์เขาเองนะครับทีนี้พอเขาเข้ามาแล้วเนี่ยเราต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราได้ตัดสินใจไปในการเลือกเขาเข้ามาเราก็ต้องสร้างเขาให้ได้หลังจากนั้นก็ฝึกโดยค่อยๆฝึกทีละอย่างฝึกทีละ step คือ on the job training นะครับทำงานไปฝึกไปในตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเป็นไปโดยอัตโนมัติเลยพอหลังจากนั้นเขาก็เป็นงานเลยโดยที่เขาไม่รู้แต่ว่าเขาเป็นช่างไปแล้วนะครับ
เข้ามาที่นี่ก็มีความยินดีและดีใจมากค่ะที่ได้มาทำงานตรงนี้ค่ะ ก็คือเป็นงานที่พัฒนาพื้นที่ ของครัวเรือนที่เข้าร่วมโครงการค่ะ ให้เป็นไปตามรูปแบบของโครงการโคกหนองนาค่ะ ท่านปลวัชร วรรณจงคำค่ะ พัฒนาการอำเภอแวงใหญ่ ก็เป็นคนที่เก่งมากค่ะ สามารถถ่ายทอดความรู้ให้นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบที่เบื้องต้นอาจจะไม่มีความรู้ใด ๆ เลยเกี่ยวกับการวัดพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ท่านสามารถสอนให้พวกเราเข้าใจได้ค่ะ และทำงานกันได้เป็นระบบแล้วก็ทำงานออกมาด้วยดีค่ะ สิ่งที่ได้รับจากการเป็นนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบนะคะ ก็คือได้รับความรู้เกี่ยวกับกสิกรรมธรรมชาติค่ะ และสามารถนำไปบอกต่อคนอื่นได้นำไปปรับใช้กับครัวเรือนตัวเองได้ค่ะ และยังทำให้เรามีรายได้ไปใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ ช่วงที่เป็น โควิดระบาดช่วงนี้ค่ะ ก็ขอขอบคุณทางรัฐบาลค่ะ ที่มีโครงการจ้างงานดีๆ แบบนี้ค่ะ ก็อยากให้มีโครงการดีๆ อย่างนี้ต่อเนื่องต่อๆไปค่ะ เพื่อให้คนที่ยังว่างงานอยู่ ได้มีรายได้กันต่อไปค่ะ
ในส่วนของในความรู้สึกของเจ้าของที่เนาะ พอใจค่ะ พอใจเพราะว่าพอมาเห็นมุมมองตัวนี้ว่าโคกอยู่หม้องนี้อันนี้อยู่หม้องนี้สระน้ำเป็นอย่างลักษณะนี้เห็นแล้วว่า มันเหมาะสมแล้วก็พอใจในสิ่งที่เพิ่นเฮ็ดให้สำหรับในส่วนของพัฒนาการเนาะค่ะว่าการช่วยเหลือเนาะ ตั้งแต่เราเข้าไปหาพุ่นล่ะไปพบท่านพัฒนาการพุ่นล่ะเพิ่นให้ความสะดวกสบายทุกด้านธรรมดาพัฒนาการเพิ่นสิบ่ลงฮอดพื้นที่ตัวนี้เด้อันนี้ถือว่าเพิ่นนี่พัฒนานี่เก่งแล้วก็กล้าเสียสละมาลงฮอดพื้นที่ตากแดดก็มาเนาะค่ะในส่วนของตัวนี้ก็ดีใจแล้วก็เจ้าของต้องปฏิบัติให้ได้เต็มที่ที่เพิ่นกำหนดให้เฮาว่าเฮาพื้นที่3ไร่เฮาก็ต้องเฮ็ดปฏิบัติให้ได้ เนาะค่ะ
คือในส่วนของความภาคภูมิใจที่เราได้ทำนะครับก็คงจะไม่มีความภาคภูมิใจไหน มากมายไปกว่าการที่เราได้ดำเนินการให้ช่วยเหลือพี่น้องตามศาสตร์พระราชา ผมขอเรียนว่ามันเป็นโครงการที่ยาก คือมันมีข้อเกี่ยวข้องของกฎหมายเยอะ แม้กระทั่งการออกแบบก็เป็นเรื่องยาก การขุดก็ยากแต่เราก็ต้องทำเราทำเพื่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่เราภูมิใจตรงนี้นะครับ พี่น้องประชาชนเขาได้มีความภาคภูมิใจมีความสุขที่ได้ทำโครงการนี้ เราก็มีความสุขไปด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนที่สำคัญในการขับเคลื่อนนี้ ก็มีความภาคภูมิใจครับ
ดินน้ำคนป่าสังคมอยู่สุขสบาย ดินน้ำคนป่าสังคมอยู่สุขสบาย หากแม้นทำได้นำพาเมืองไทยเรายั่งยืน